ตัวนี้เนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เราทุกคนณวันนี้มีอยู่จริง เราบอกว่าเอ๊ะมีอยู่จริงรู้ของฉันไหนลองหยิกดิเอ๊ะมันเจ็บไอ้ความเจ็บนั้นหรือเปล่าคือรู้ของเรา ปิดตาสิตามองไม่เห็น อะไรที่มองไม่เห็นกันแน่ ไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นอันนี้หรือเปล่าไอ้สิ่งที่เราปิดไปแล้วเรามองไม่เห็นหรือเปล่าหรือว่าตาของเราหรือการมองเห็นของเราปิดจมูกซิมองไม่ได้กลิ่นอะไรเลย นะครับปิดหูซิไม่ได้ยินอะไรเลย เอ๊ะมันเกี่ยวพันอะไรกับรู้ของเราสิ่งเหล่านี้ละหากที่พวกเราจะต้องเรียนรู้และรู้จักรู้ของพวกเราให้มากขึ้น เรารู้จักแล้วว่าเราเนี่ยต่ำต้อย แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติสูงสุดให้กับเราเลยที่เราบอกว่านาฟักตุมิน ฟีฮิมินรูฮี เอาลงไปในมันที่มาจากรู้ของเราของฉัน ฉันเป่าให้มันด้วยเรารู้ของฉัน ยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ให้เกียรติตัวเองด้วยให้เกียรติตัวเองยังไงครับอย่าทำบาป อย่าทำบาปเด็ดขาดเตือนตัวเองด้วยนะครับอย่าทำบาปเด็ดขาด นะครับทุกๆการทำบาปก็คือการย้อนกลับไปหาดินโคลนตมอันเน่าเหม็น แต่ทุกๆการทำความดีนั้นเรากำลังดึงรั้วของพวกเราขึ้นกลับไปหารั้วของพวกเรากำลังไปทางรั้วของพวกเราอยู่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนและเราเข้าใจได้นะครับ มีบันทึกนะครับบันทึกของท่านยะฟรุซอดิกนะครับ รอฎิยัลลอฮ์ ท่านเป็นบุตรของนะครับบุตรของ มูฮัมหมัดอัลบาเกตเป็นบุตรของ ท่านไซนุนอาบิดีนนะครับอาลีไซนุนอาบิดีนที่เรามีใช้ดุอาของท่านบ่อยๆนะครับเป็นบุตรก็นั่นขึ้นไปถึงเป็นบุตรของฟาติมาของอาลีบินอบีตอลิบนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของคณาจารย์นะครับของท่านอิหม่าม ฮานาฟีท่านอิหม่ามชาฟีของพวกเราเหมือนกันนะครับ ท่านได้มีบันทึกไว้ในเรื่องราวนี้เหมือนกันว่าตอบในเรื่องของอายะกุรอานตอนนี้ในห้องเรียนของท่านว่าวะอิฎอฟะฮาอิลานัฟซิฮิกะมา อิฎอฟันกะบะตะอิลานัฟซิฮิวะรูฮะอิลานัฟซิ วะกอละบัยตีวะนะฟักตุฟีฮิมิรูฮีนะครับท่านได้กล่าวสอนลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าอย่างนี้ว่าการที่อิฎอฟะเขาเรียกอิฎอฟมุฎอฟมุฎอฟฟิไลเนี่ยรู้เป็นมุฎอฟมุฎอฟฟิไลก็คือตัวยาความเป็นของฉันเอาเข้ามาแสดงความเป็นเจ้าของตรงนี้เนี่ยการอิฎอฟะตัวนี้ด้วยกับตัวของพระองค์นั้นเช่นเดียวกับการอิฎอฟะในเรื่องราวของอัลกะบะห์ที่บอกไว้ว่าเป็นบัยตุลลอฮ์ของพระองค์อิลานัฟซีฮิวะรูฮุ อิลานัฟซีคือการอิซอฟาของรูฮ์ไปยังตัวของพระองค์เองนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับที่มีกล่าวไว้ฟะกอละไบตีนะครับว่าไบตีก็คือบอกการกาบานั้นเป็นบ้านของฉันแล้วก็ในอายะกุรอานอายะนี้ที่เรากล่าวว่านะฟักตุฟีฮิมินรูฮีนะครับ เป็นเรื่องราวที่ท่านได้กล่าวไว้ในบทเรียนในห้องเรียนของท่านในสมัยนั้นแล้วในสมัยนั้นมีห้องเรียนเป็นห้องเรียนใหญ่นะครับเป็นห้องเรียนใหญ่ นะครับในนั้นก็มีนะครับอิหม่ามฮะนะฟีอิหม่ามชาฟีของพวกเรานะครับได้ร่ำเรียนกันอยู่ด้วยนะครับ ก็นะครับเอาวันนี้นะครับเวลาก็คงเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใครข้าข่าวต่อไปเราจะพูดถึงให้มันลึกขึ้นไปอีกนะครับในเรื่องของศิฟะของรู้ของพวกเราเป็นยังไงบ้าง รู้ของพวกเราเอ๊ะมนุษย์ทำไมมันต่างกันประเภทของมนุษย์แบ่งจากเรื่องราวของรู้นี่แหละก็เรารู้จักว่ารู้ของเรานั้นมีธรรมชาติยังไงอาหารของรู้ของเราคืออะไร สิ่งไหนที่ทำให้รู้ของเราอ่อนแอสิ่งไหนที่ทำให้รู้ของเราแข็งแกร่งนะครับสิ่งไหนที่ทำให้ตัวของเรานั้นสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นเหมือนกับที่ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของพวกเราสามารถจะไปถึงได้นั้น เรามีคำตอบทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าพวกเราไม่ค่อยได้พูดกันเท่านั้นเองอินชาอัลลอฮ์ในคุฏบะฮ์ต่อไปเราได้พบกันนะครับแล้วก็ฝากถึงเรื่องของ นะครับศาสนาจากท่านอิหม่ามด้วยนะครับท่านเอาศาสนามาไม่ได้พบเราหลายๆครั้งเนื่องจากจริงๆแล้วไปธุรกิจที่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่สบายจริงๆต้องกลับมาในศุกร์นี้ก็ต้องเจอพวกเราแล้วนะครับแต่ว่านะครับหมอไม่สบายก็เลยยังกลับไม่ได้เราจะกลับมาวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์ในสัปดาห์หน้าคงจะได้เจอท่านนะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทาน ความสำเร็จให้พวกเรานั้นสามารถที่จะ เป็นบ่าวที่ดีแล้วก็ค้นหารู้ของเรามีทุกคนนะครับตอนนี้เราเป็นเจ้าของรู้ที่เราบอกยิ่งใหญ่เนี่ยทุกคนเลยมีทุกคน ค้นหาให้ได้รู้จักให้ได้ มีทุกคนอาวุธสำคัญและเยี่ยมยอดที่สุดของมนุษย์คือรู้ที่เขียนว่าเป็นรู้ที่รู้ของพระเจ้าอยู่ในมือของทุกคน หาให้เจอนะครับแล้วทำให้ดีๆนะครับแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลาฟีคุสอิลลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا ورسولنا مولانا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أما بعد นะครับใน คุฏบะฮ์ที่สองเราจะมีหะดีษสั้นๆนิดนึงนะครับไม่ยาวแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของเรื่องราวของพี่น้องที่ เข้ามาขอรับความช่วยเหลือจากพวกเรานะครับซึ่งผมจะเล่าสถานการณ์บางอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าเอาหะดีษนี้ก่อนนะครับสั้นๆไม่นานนะครับ ก็รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวท่านอบูซัรกอฟฟารีนะครับพยายามดึงเอาความหมายยาอบัซัร อินซัรกะอันตะกูนะอะกวันนาซีฟะตะวักกัลอะลัลลอฮ์วะอินซัรกะอันตะกูนะอักรมันนาซีฟัตตะกิลลาห์วะอินซัรกะอันตะกูนะอักนันนาส ฟะกุนบิมา ฟียะดิลลาฮิอัซซะวะญัลเอาซะกอมินกะบิมาฟียะดัยกะ นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้อบรม ท่านอบูซานะครับโดยใช้หะดีษนี้นะครับบอกท่านว่าจริงๆแล้วก็คือกำลังคีตอกำลังบอกกล่าวกับพวกเรานั่นแหละ ถ้าทุกท่าน ชอบพอใจนะครับที่ท่านอันตะกูนะเป็นคนที่มีความที่มีอำนาจมีความมีพลังอำนาจมากที่สุดในหมู่มนุษยชาติแล้วก็ฟะตะวักกัลอัลลอฮ์ดังนั้นจงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่มอบหมายจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่องราวนั้นเขาน่าจะมีพลังอำนาจไปค้นหาเอาเอง นะครับหะดีษนี้ลองไปค้นหาถ้าเราคิดว่ารอซูลุลลอฮ์พูดจริงมันต้องเป็นจริงถ้าเราเชื่อ เราก็ต้องเชื่อตรงนี้นะครับแล้วลองดูว่าจริงหรือเปล่า ว่าอินซัรกะอันตะกูนะอักรมันนาซิฟัตตะกิลลาห์และหากเจ้าชอบที่อยากจะเป็นคนที่มีเกียรติที่สุดในบรรดามนุษยชาติแล้วก็จงมีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือตักวาที่เราบอกเอาไว้ย้ำเตือนกันอยู่ตลอดตักวาก็คือการรู้ผิดรู้ชอบใช่ไหมครับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงชอบก็รีบทำสิ่งที่อัลลอฮฺทรงรังเกียจก็ออกห่างซะนะครับจงยิ่งใครมีมากเท่าไหร่เกียรติของเขาก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นถ้าเขามีมากที่สุดในหมู่มนุษย์เขาก็จะมีเกียรติมากที่สุดในหมู่มนุษยชาตินั่นเอง วะอินซัรกะอันตะกูนะอักรมันนาสที่สำคัญ ว่ามนุษย์ทุกคนอยากจะได้เลยเกินถ้าเจ้าชอบที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งที่สุดในหมู่มนุษยชาติแล้วก็ฟะกุนบิมาฟียะดิลลาฮิอัซซะวะญัลเมื่อกี้เรายังบอกว่าเรากรณีเราฟะกีรแต่เราบอกมีทางทางหนึ่ง ที่เจ้าจะสามารถที่จะมั่งมี มั่งคั่งที่สุดในหมู่มนุษยชาติได้แต่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับอัลลอฮ์นะ พระเจ้าต้องการอัลลอฮ์พระเจ้าเป็นฟะกีรของอัลลอฮ์นะครับแต่ถ้าในหมู่มนุษยชาติด้วยกันแล้วอยากจะมั่งมี มากที่สุดในบรรดามนุษยชาติแล้วก็ฟะกุนบิมาฟียะดิลลาฮิอัซซะวะญัลเอาซะกอมินกะบิมาฟียะดัย หมายความว่าไงหมายความว่า พวกเจ้า จงเป็น เหมือนกับสิ่งที่ซึ่งอยู่ในมือพระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อยู่ต่อหน้าเจ้าที่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดนั้นสิ่งที่มีอยู่ในมือในอำนาจของพระองค์นั้น พวกเจ้าจงเชื่อ เถิดว่า สิ่งที่อยู่ในมือของเจ้าก็เช่นกัน หมายความว่าไงรวมความหมายที่ผมแปลแบบตรงตัวกันนะ รวมความหมายตัวนี้ให้สรุปหมายถึงว่า จงเชื่อสิ่งที่พวกท่านมีอยู่ ที่อยู่ในมือทั้งสองของท่านเลยในถึงในอำนาจที่มีอยู่ในตัวของท่าน เราสังเกตได้ไหมครับนักจิตวิทยาปัจจุบันที่เปลี่ยนบุคลิกภาพเสียเงินกันเป็นร้อยเป็นหมื่นๆเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการที่สุดที่เขาต้องการเปลี่ยนคนที่เข้าไปอบรมกับเขาก็คือความเชื่อมั่นตัวเอง ความเชื่อในสิ่งที่คนของเขามีอยู่ แล้วเมื่อเขามีความเชื่อมั่นเขามียากีนกับตัวนั้นแล้วเนี่ย นะครับสิ่งที่มีอยู่ในมือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดนั้นก็จะเป็นของพวกเขา ง่ายๆลองไปหาดูลองทำดูนะครับผมก็พยายามทำ นะครับไปด้วยกันพยายามกันนะครับแล้วใครไปถึงตรงไหนยังไงลองเล่าลองคุยกันในหมู่พวกเราเตือนพวกเรากัน นะครับแล้วพวกเราก็จะไปถึงด้วยกันพร้อมๆกันอินชาอัลลอฮ์ แล้วเรื่องหนึ่งนั่นก็คือไม่ยาวนิดหนึ่งเป็นความเดือดร้อนของพวกเราจริงๆแล้วพวกเราก็พยายามพูดกันอยู่นะครับในแคชเมียร์ อินเดียของพวกเราเกิดปัญหาอยู่นะครับเกิดปัญหา การฆ่ามุสลิมนะครับจริงๆแล้วหลายๆท่านอาจจะได้ยินกันมาแล้วจากข่าวต่างๆนะครับวันนี้นะครับมีอุสตาดมาจากที่นั่นเลยนะครับจริงๆแล้วไม่ค่อยมาถึงที่นี่หรอกนะครับพี่น้องจากแคชเมียร์ส่วนใหญ่จะไปแถบตะวันออกกลางจะไปแสดงว่าช่วงนี้แสดงว่ามันก็ลำบากจริงๆนะครับก็มาถึงพวกเราที่นี่ให้เรา สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับหลายๆคนประมาณในโรงเรียนของท่านมีนักเรียนประมาณ 2,000 คน นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นยะตีมกันมากเพราะว่าพ่อแม่ถูกสังหารถูกฆ่าไปเยอะในช่วงที่มีการต่อสู้กันตอนนั้นนะครับในแคชเมียร์ที่มีการปราบปรามครั้งใหญ่นะครับบางคนถูกฆ่าตัดคอตัดหายไปครึ่งตัวอะไรต่ออะไรนะครับของท่านตัวอุสตาดท่านเล่าให้ฟังนะครับตัวอุสตาดใหญ่ท่านมาเองเลยแล้วก็ผมดูเอกสารแล้วก็ถือว่าเชื่อถือได้นะครับก็ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับช่วยกันอนุเคราะห์นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวหลังละหมาดเรานะครับเดี๋ยวท่านจะรอคอยในเรื่องของความช่วยเหลือพวกเราเราก็ฝากพวกเราไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ใน สัปดาห์ต่อๆไปนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็คงจะได้รับตอฟีกอย่างนี้อีกนะครับมา ตามคำสั่งทำตาม ความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังยิ่งว่าพวกเราจะได้รับการตอบรับของพระองค์อย่างดีเยี่ยมอินชาอัลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิ